มื้อนี้เฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้กินแซ่บๆ มื้อนี้เฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้พี่น้อง หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูเด้อ ก่อเตาถ่านเรียบร้อยแล้วก็ตั้งไฟเลย โอ้โห หอมห่วยๆเลยบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หมกหม้อหน่อไม้พี่น้อง โอ้ย หอมคักหอมแน่ เอา ชิมเบิ่งดู แซ่บแซ่บ แซ่บแล้วก็เอาข้าวเบือที่เฮาตำไว้ อันนี้เป็นข้าวเบือ เป็นข้าวก่ำครับพี่น้อง ใส่ทีหลัง คันใส่พร้อมกันแล้วมันจะติดกระทะพี่น้อง ติดหม้อ <laughs> นี่ ใส่ทีหลังพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วก็คนเด้อบาดเนี่ย คนให้มันแตกๆ คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อ โอ้
เอาละจ้า
โอ้โห เอาไป ลูกโดดพี่น้อง ใส่ลงไป น้ำเริ่มข้นแล้วพี่น้อง ปิดฝาไว้ยังไงก่อน เอาละ มันสุกแล้วกะ อันนี้ต้นหอมอีตู่แล้วกะใบยอพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ลงไป แซ่บ สุกเรียบร้อยแล้วเด้อ คือเป็นตาแซ่บแท้ เอ้ย หมกหม้อ อ่ะ มาเนี่ย โอเค โอเค มากินข้าวนำกันพี่น้อง เพีย แนวกินน่ะ เอ้ย นี่ นี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง เพีย นี่ นี่ มื้อนี้ญาติน้องนุ่งมาหา <laughs> น้องนุ่ง น้องชายกับน้องสาวมาหาพี่น้อง มากินข้าวนำมื้อเนี่ยพี่น้อง มา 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 มา
ยัง
โอ้ย ตุ้ยคำบักใหญ่เลยบ่เนี่ยเพื่อนนะ เออ
พี่อ้อนมากเลยนะ ลืม ขอโทษ
โดนไหมน่ะ พี่โดนหนู